การเจริญสติหรือว่าการสร้างสติให้เกิดมีขึ้นในใจเนี่ย มันมีวิธีการหลายอย่างนะ วิธีการก็คือการทำความรู้สึกตัว ขณะที่เคลื่อนไหวมือ การเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีการยกมือเป็นรูปแบบ เพื่อฝึกให้ใจเนี่ยมีสติอยู่กับการยก ก็คือว่าเมื่อยกมือก็ให้รู้ว่ายก ถ้านั่งเนี่ยเราก็ นั่งขัดสมาธิก็ได้ นั่งพับเพียบก็ได้ หรือนั่งห้อยขาก็ได้ นะ แล้วก็เปิดตา นะเมื่อเปิดตาเนี่ยเราก็ทอดสายตาพอประมาณ ไม่ถึงกับก้ม อย่างนี้หรือว่าเมื่อมองลอยยาวๆแบบนั้นนะ ให้เราทอดสายตาไปที่พื้นประมาณสัก เมตรหรือเมตรครึ่ง นะ ขณะเดียวกันมือก็วางไว้บน เข่า เมื่อทำใจสบายๆแล้วเนี่ยนะ เราก็ เอามือขวาตั้งขึ้น บนเข่า แล้วก็ยกขึ้นมา หลังจากนั้นก็เอามือขวาเนี่ย มา ประกบที่หน้าท้อง มือซ้าย ตั้งบนเข่า ยกขึ้นมา เอามือซ้ายมาประกบกับมือขวา แล้วก็เลื่อนมือขวาขึ้นมา ที่หน้าอก แล้วก็ผายออก แล้วก็วางมือขวา บนเข่า แล้วก็ประกบกับเข่า มือซ้ายเราก็เลื่อนขึ้นมาที่หน้าอก ผายออก วางไว้บนเข่า แล้วประกบ ระหว่างที่ทำเนี่ย ให้เราทำแบบสบายๆไม่ต้องถึงกับบังคับจิตให้ไปเพ่งที่แขนที่มือ นะ ใหม่ๆเนี่ย ใจมันก็จะรู้ว่ามือยก เพราะว่าใจยังอยู่กับเนื้อกับตัวการยกเป็นของใหม่มันก็สนใจนะ ว่า มือเคลื่อนขยับยังไง แต่พอ ทำไปสักพัก ใจมันก็จะแวบนะไปที่อื่นแล้ว ไม่เป็นไรนะ มันแวบไปก็ รู้ตัวเมื่อไหร่ก็พาใจกลับมา กลับมาที่ไหน กลับมาที่ตัว ให้ใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ก็จะรู้สึกว่ามือนี่เคลื่อนไหว ไอ้ตอนที่ใจลอยนะ ไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตก็ตาม ไปนึกถึงเหตุการณ์ ที่ผ่านมา หรือว่าไปจินตนาการถึงเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยไอ้ตอนนั้นเนี่ย ใจไม่รับรู้หรอกนะว่ามือกำลังยกอ่ะ คือไม่รู้สึกว่ากายเคลื่อนไหว นะ เพราะตอนนั้นเนี่ยใจลอย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่ว่าพอเรา เกิดระลึกขึ้นมาได้ว่าตอนนี้กำลัง เจริญสติกำลังสร้างจังหวะ ไอ้ความระลึกได้นี่แหละนะ ที่มันจะพาใจ กลับมา อยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ก็จะรับรู้ ว่า มือนี่เคลื่อน นะกายนี่ขยับใหม่ๆนี่เอาแค่นี้ก่อน ก็คือรู้สึกว่ามือเคลื่อน หรือมือขยับ ส่วนมันจะคิดเรื่องอะไร ก็ช่างมัน นะ ให้รู้กายไปก่อน ฝึกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยความระลึกได้มันจะเกิดขึ้นได้ไว แล้วต่อไปเนี่ยความใจลอยเนี่ยมันก็จะสั้นลงสั้นลงแล้วเราก็จะรู้เนื้อรู้ตัวได้ต่อเนื่องมากขึ้น ให้ทำไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆมันจะง่วงบ้าง ก็ช่างมันอย่าหยุดทำ มันจะเบื่อบ้างก็ช่างมันนะ ใหม่ๆเนี่ย ทำไปสัก5นาทีก็ง่วงแล้ว10นาทีก็ง่วงแล้วแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆก็จะ ทำได้ดีขึ้นรู้สึกตัวได้ดีขึ้น นะ ใจลอยน้อยลง หรือว่าสั้นลงนะ แต่ไม่ใช่ถึงกับว่ามันไม่คิดเลยนะ มันจะคิดไปบ้างก็ช่างมัน ก็สำคัญก็คือว่า ให้กลับมารู้สึกตัวไวๆให้มารู้ ว่ากายเคลื่อนไหว ไวๆและต่อเนื่อง